สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะป้าพรวันนี้มาพาคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามานะคะมาเดินชมตลาดนะคะตลาดนี้เป็นตลาดที่ก่อนจะขึ้นภูทอกนะคะ อ่าก็จะมีร้านค้าขายของเยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณผู้ชมผ้าถุงสวยๆทั้งนั้นเลย นะคะ ร้านค้าเยอะพอสมควรเลยนะคะคุณผู้ชม จุดนี้เป็นจุดที่เราจะต้องขึ้นรถไปภูทอกข้างบนนะคะ ก็จะมีร้านค้าขายของ เนี่ยค่ะ จุดลงรถขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะลงตรงนี้ ของฝากเมืองเลยเดี๋ยวดูที่พี่แดงพี่แดงนี่คืออะไร ปลากรอบอ๋อ
แพ็คอย่างนี้นะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้เป็นของฝากเมืองเลยเป็นปลากรอบ หนังปลากรอบหรืออะไรนะ เอาไปทอดเหรอ
อืม
เอาไปทอดครับหากินยากครับ
อืม ไหนลอง ลองก็ได้ ลองก็ได้มีลองก็ได้อะไร
ดีกว่าหนังหมูกรอบนะอ่ะลุงไม่เป็นไรไม่ น้าก็ลอง
สนุกทำเล่น
อ่ะลองชิมนะครับชิมแล้วเป็นไงโอ้โหเสียงกรอบกรอบเลย
อืม <laughs> อืมอร่อยดีนะ
ดีกว่าหนังหมูดีกว่าหนังหมูกรอบนะ
อืมอืมอืมมันคล้ายๆแคบหมูแต่มันไม่ใช่แคบหมูนะมันเป็นปลา
อ่า
ปลาอะไรอ่ะหนูปลาอะไรลูก
พวกปลา
เจรันตาลด้วย
อ๋อเป็นปลาแม่น้ำโขง แพ็คละเท่าไหร่
แพ็คละร้อยครับอันนี้จะมีหกอันนี้จะมีสิบสอง
อันนี้ก็ สายๆไป
หกกับสิบสอง
ร้อยเท่ากัน
confirm น้ำมัน
ถุง
แต่ว่าอันนี้มัน
ถุงถุงใหญ่
ถุงใหญ่ครับแต่อันนี้ถุงเล็กกว่า
ถุงเล็กกว่า
อ๋อ อ๋อหนึ่งหนึ่งร้อยบาทอันนี้ถุงเล็กกว่า
หนังปลาบึก
ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหม
มันเป็นปลาเขาเรียกว่ามันเป็นปลาตะเพียนแม่แบบปลาตะเพียนหลวง
อ๋อปลาตะเพียนแม่น้ำโขง
ใช่ใช่เขาจะเอา
ปลาตะเพียนแม่น้ำโขง
บันเออเออบันทึกไว้อย่าง
เอาปลามันจะหวานกว่า เนื้อปลาน้ำจืด
อ๋ออันนี้มันถุงเล็กกว่า อืมอ่าไปถุงหนึ่งแล้วกันนะนี่ถือ อ่ะแผนกถือ ได้ไปแล้วหนึ่งชุดปลาตะเพียนแม่น้ำโขง
ปลาปลาตะเพียนแม่น้ำโขงเมื่อกี้นะนะเขาบอกนะปลาตะเพียนแม่น้ำโขง
อ่ะ อ๋อ อืม
ครับ
อืมอร่อยดีทีแรกว่าจะไม่ชิมชิมแล้วซื้อเลย ชิมแล้วเสียตังค์เลยเนี่ยมาให้ป้าชิมแล้วเสียตังค์เลย
<laughs> ประมาณประมาณ เดี๋ยวผมพร้อมแล้วผมจะ
ก็เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะคะ คุณผู้ชมใครมานะนี่พ่อค้ารูปหล่อดูขายอยู่ตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชมมาช่วยอุดหนุนน้องเขานะคะไป่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะ ก็ เออแล้วนี่มันทอดหรือยังเนี่ย ถามดิ
พอแล้ว
เออเหรอ
กินได้เลย
อะน้องนี่มันทอดยังลูก
ทอดแล้วครับ
กินได้เลยใช่ไหมอ๋อ
แกะกินได้เลยครับ แถมอยู่
<laughs> ถือให้ก่อนดิสยัดไม่เข้า ซาลาเปาเหรอ
แล้วก็ข้าวเหนียวเราก็ยังมี
หืมจะซื้อซาลาเปาเหรอ
หมูสับครีมเออถั่วดำก็มี
ก็ต้องครีมอ่ะ
นะ
ครีมมาได้
ไม่เอาพี่ไม่ทาน
อ่าอ่าโอเค
อาจารย์เอาไหมเอา
ไม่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 หนูนึกว่าพี่แดงจะกินไง
ไม่ต้ม
นี่คือร้านค้านะคะ คุณผู้ชมร้านค้าที่จะขึ้นไปภูทอกข้างบนนะคะ ข้างบนไม่มีของขายนะคะ คุณผู้ชม ก็
ชิมได้
ข้างบนไม่มีของขาย ถ้าจะซื้อก็ต้องมาซื้อด้านล่างนะคะ คุณผู้ชมคะโอ้เสียงแม่ค้าไปเต็มไปหมดเลย
แวะดูก่อนได้นะจ๊ะ เอาป้ายสวยๆ
อุ้ย
หืม
จ้าเสื้อกีฬาเราเยอะจ้าจ้า
อะไรอะ
เสื้อคลุมน่าสวยร้อยห้าเก้าน่ะ ใส่ไปงานงานสีดำได้
เหลือร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบด้วยนะ
อ๋อสตรอเบอรี่คนละครึ่งได้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมสตรอเบอรี่ก็ร้อยยี่สิบสองร้อยโอ้โหสองร้อยลูกเบ้อเร่อเลย แต่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราไปที่ภูเอ่อเขาค้อน่าจะมีโอ้ลูกใหญ่มากเลยนะกินอ่ะสองร้อยอดใจไว้ก่อน อดใจไว้ก่อนเห็นสตรอเบอรี่ เดี๋ยวเราไปเขาค้อน่าจะมี
ก็ขอคอยขอคอยได้ไปอาจจะได้ไปเก็บนะ
เขาเขาไม่เข้าไล่มั้งป่ะโอเคคุณผู้ชมคะ
นะครับเราชุมชนวิสาหกิจเดินรถของเราของท่านเป็นที่หนึ่ง คำนึงถึงความปลอดภัยของ นักท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับเพราะเราบริการที่เป็นญาติมิตรนะครับเราบริการท่านด้วย
แต่อร่อยนะไอไอปลาอะไรนะเอออร่อยดีคล้ายๆเรากินแคบหมูอะแต่มันไม่ใช่แคบหมูไงมันเป็นปลาอร่อยดีค่ะคุณผู้ชม ก็ร้านเสื้อของฝากเยอะแยะ
ลงมาแล้วนะครับทานโจ๊กทานข้าวเปียกข้าวโจ๊กนะครับไข่กระทะด้านนี้อะไรกันนะตอนเช้าๆนะครับผมโจ๊กร้อนๆนะครับคลายหนาวกันเลยกันเนาะนะครับมาถึงเชียงคานต้องกินไข่กระทะนะครับผมที่นะครับผม
มากมาย หืม อะไร
ขอบคุณมากครับ
ช่วยเหลือผู้คน
ปะคุณผู้ชม เดินชมสวยๆงามๆ
นี่นี่นี่ดูน่ารักนี่นี่
<laughs> ให้โปรแกรมมาอันไหนล่ะ
น่ารักดี
อืม โปรแกรมชอบสีชมพู เอาสีชมพูนั่น
เขาเขาจะใส่เปล่า
นี่ชุดน่ารักจังเลยพี่แดงอ้าวพี่เล่ลงมาเร็วนี่แฮ่ได้ชุดอีกแล้ว <laughs> ข้าวเหนียว โอ้นี่ละลานตาของฝาก เสื้อผ้า นี่ไง นี่ก็มี ห้องน้ำเปล่าพี่แดง
อืม
นี่ไง นี่ไง
อืม
ห้าบาท เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เออ เก็บภาพให้ผมก่อน
คุณผู้ชมคะ พอเริ่มสายมันตรงเนี้ย ตรงที่จุดรอที่จะขึ้นรถไปมันมีหมอกอะ ตอนเมื่อเช้าที่ลงมามันยังไม่มีหมอกขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชม อืม เนี่ยเดี๋ยวให้ดู เนี่ยค่ะ เริ่มมีหมอกลงมา อืม คุณผู้ชมคะ ก็โอเคนะคะ คุณผู้ชม ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมช่องตามใจฉันนะคะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้ต้องบ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ